สวัสดีครับ ผมมันพินกับ feelthai.blogspot.com ครับกำลังมาที่เมือง
Có cá không?
Không có.
Không có.
You give me from
Tôi là người Thái Lan.
Thái Lan à? À, Thailand.
ครับก็คูเมืองมีคนตกปลาอยู่ แล้วก็ ผมถามเขาว่าได้ปลาเปล่าเขาบอกไม่ได้นะครับ ก็ด้านไกลๆที่ตรงเห็นนั่นก็คือเป็น citadel เขาเรียก citadel นะครับ จะปักธงแดง ของเวียดนามอยู่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมกำลังข้ามสะพานที่ข้ามคูเมืองไป แต่ว่าสะพานเนี่ยมันแคบมากเวลาข้ามต้องระวังรถด้วยนะครับ ให้เดินพยายามเดินให้ดีๆ แล้วก็ดูทางข้างหลังเพราะว่าสะพานมันแคบจริงๆ พอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ทางซ้ายมือจะมีพวกปืนใหญ่ตั้งอยู่ทางขวาก็จะไปทางเข้าวังนะครับ เนื้อคูเมืองครับ
Mà vô cái chị vô lại.